คืนสุดท้าย ก่อนที่จะบวช ยืนยันตรงนี้พูดด้วยคำสัตย์ตรงนี้ณวินาทีนี้ยืนยันอีกครั้งว่า ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุธีไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอาตมาภาพพระมหาไพรวัลย์ขอลาสิกขาฮะ ไม่ไปอยู่วัดอื่นไม่ต้องชวนให้ไปอยู่วัดโน้นวัดนี้หนีความเป็นธรรมจากที่หนึ่งเพื่อไปเจอความเป็นธรรมอีกที่หนึ่งไม่เอาฮะ ขอไปเป็นฆราวาสฮะขอไปอยู่กับโยมอาตมาเคยพูดแล้วว่าอาตมาห่วงโยมตอนนี้โยมแม่ทำคีโมอยู่ ซึ่งโรคมะเร็งเราก็รู้ว่า น้อยนักที่จะรักษาอย่างหายขาดถ้าโยมแม่อาตมามีบุญรักษาหายขาดก็ดีไปถือว่าเป็นเรื่องของ เหตุปัจจัยรักษาคุ้มครองก็ดีไปแต่ถ้าท่านไม่หาย ก็เท่ากับว่าอาตมามีเวลาเหลือน้อยเต็มทีที่จะได้อยู่กับท่านดูแลท่าน นะฮะ แต่ไม่สนใจคนอื่นนะฮะสนใจพ่อสนใจแม่ และอาตมาไม่มีทางเลือกไม่มากเพราะอาตมาเป็นลูกชายคนเดียว ถ้าอาตมามีน้องอาตมาอาจจะยังไม่ค่อยห่วงโยมพ่อแม่อาตมามีอาตมาเป็นลูกคนเดียวมันเป็นหน้าที่ที่อาตมาเลือกและอาตมาอยากทำ ก็กลับไปสู่ความเป็นลูกไม่เห็นยากยุ่งยากอะไรเลยฮะ มีความสุขควรจะต้องดีใจว่าจะได้ใช้เวลาที่อาจจะเหลืออยู่ไม่มากในการที่จะสร้างความสุข จดจำรอยยิ้มเก็บความทรงจำดีๆที่ตัวเองควรจะต้องมีกับแม่และพ่ออาตมาไม่อยากเสียใจว่าอาตมาอยู่อย่างนี้แล้ววันหนึ่งโยมจากไป แล้วอาตมาติดขัด อาตมาติดหนี้ที่ควรทำอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ได้ทำถ้าอย่างนั้นจะเสียใจกว่าถึงอยู่เป็นพระก็จะเสียใจว่า เป็นพระแล้วเราควรดูแลแม่ได้ดีกว่านี้ดูแลพ่อได้ดีกว่านี้แต่ก็ไม่ได้ทำ มันไม่ได้เป็นความด้อยกว่ากันเลยนะ สึกจากความเป็นพระไปเป็นฆราวาสได้เลี้ยงดูพ่อแม่ มันต่ำกว่ากันตรงไหนฮะ ถึงเวลาของเราสักที ถึงเวลาที่เราจะได้กลับไปหา บิดรมารดาของเราสักที ไปยุคุยกับแม่ หยอกแม่แกล้งแม่กอดแม่หยิกแม่หอมแม่ นะฮะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วฮะ กินข้าวกับแม่ตักข้าวให้แม่ล้างจานให้แม่ นะฮะกวาดบ้านให้แม่ นะฮะซึ่งแม่ก็อาจจะจริงๆแม่ไม่ได้อยากให้ไม่สึกให้ยังไม่ได้อยากให้สึกนะพ่อก็ไม่ได้อยากให้สึกแม่ก็ไม่ได้อยากให้สึก แต่นึกภาพว่าโอ้โหถ้าได้ไปทำนะฮะมาหาถูบ้านให้แม่หน่อย มาหาหุงข้าวให้แม่หน่อย ไม่เรียกโยมแล้วนะแต่อาจจะเรียกมาหาอยู่ มาหาล้างจานให้แม่หน่อยแม่ดูแลอาตมามาเยอะแล้ว นะฮะแม่ทำกับข้าวให้อาตมากิน นะกลับบ้านทุกทีก็ไม่ไปฉันไม่เคยไปฉันข้าวไหนนะกลับบ้าน นะฮะกลับบ้านแต่ละทีก็แม่ดูแลทั้งนั้นนะ หุงข้าวให้ทำกับข้าวแม่ขนาดป่วยอยู่นะฮะตอนนี้บวชชีอยู่เพราะว่าโกนถ้าถึงวันนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเลยฮะตอนกอดครั้งแรกนะคิดคอนเทนต์ไว้หมดแล้วนะฮะ กินข้าวเย็นครั้งแรก ถูกตัวผู้หญิงครั้งแรก ใส่เสื้อครั้งแรก อาตมากอดแม่ครั้งสุดท้าย กอดแม่ครั้งสุดท้ายในคืนสุดท้ายก่อนที่จะมาบวชเณรนะฮะ ปกติแม่จะไม่ให้นอนด้วยนะฮะโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วแม่จะแยกมุ้งนอนกลางมุ้งกัน จะจำได้แม่นนะฮะจำได้แม่นว่า คืนสุดท้าย ก่อนที่จะบวช คืนสุดท้าย <coughs> นะฮะ คืนสุดท้ายก่อนที่จะบวชนะฮะ แม่ให้อาตมาไปนอนด้วย แม่เรียกให้ไปนอนด้วย แม่บอกว่า มานอนกับแม่มากอดแม่ นี่จะเป็นการกอด ครั้งสุดท้ายนะฮะเพราะว่า หลังจากนี้ถ้าบวชแล้วเราจะกอดกันไม่ได้ จำได้แม่นฮะ จำได้แม่น แม่อาจจะพูดผิด แม่อาจจะพูดผิดที่ว่า เป็นการกอดครั้งสุดท้ายนะฮะเพราะว่าอีกไม่นานนะฮะ อาตมากำลังจะได้กลับไปกอดแม่อีก แม่มุสานะฮะ <laughs> ไม่อยากดราม่านะรับบทดราม่าทำไมเนี่ย